วันนี้นะคะ เคจะแกงหน่อไม้ค่ะ แกงหน่อไม้นะคะ ก็มีหน่อไม้ค่ะ เอ่อหัวหมูสามชั้นนะคะ ฟักทองค่ะ ตะไคร้หอม พริกชี้ฟ้า ใบแมงลัก ชะอมค่ะ ข้าวเบือนะคะ น้ำปลาร้าผงนัวหรือผงชูรสนะคะ ขาดไม่ได้ค่ะ น้ำยะนางค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ น้ำยะนางค่ะ ใส่ไปก่อนเลย ตะไคร้หนึ่งต้น หอมแดงหนึ่งหัว พริกชี้ฟ้าแดงสิบเม็ด แล้วก็ เอ่อ หมูสามชั้นสองขีด หน่อไม้สองขีด ฟักทองสองขีดค่ะ ใส่ลงไปเลย ให้ฟักทองสุกก่อนนะคะ ถึงจะใส่ข้าวเบือค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ ปรุงรสได้เลยค่ะ ด้วยน้ำปลาร้าพัชรเคเองค่ะ สี่ช้อนแกงนะคะ ผงนัวหรือผงชูรสครึ่งช้อนกาแฟ ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะคะ พอฟักทองสุกแล้วนะคะเพื่อนๆ ข้าวเบือค่ะ ใส่ลงไปเลย ข้าวเบือตามใจชอบค่ะ ชอบเหนียวก็ใส่เยอะ ถ้าไม่ชอบเหนียวก็ใส่น้อยนะคะ พอใส่ข้าวเบือแล้วพยายามคนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวไหม้ติดตูด ติดตูดหม้อ นี่น่ากินมาก พอข้าวเบือสุกแล้วนะคะ ใบแมงลักค่ะ ยี่สิบยอด ชะอมหนึ่งกำ ใส่ลงไปเลย ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะ แกงหน่อไม้ค่ะ นี่ค่ะ มาทานด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆ